โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เจจะมาขโมยทองไอ้มอสเอาไปขายอ่ะแถมให้
อะไร โอ้ เฮ้ย
ก็ไปดูก่อนดิเขาจะบอกได้
ตัว
เฮ้ย บักมอส
โอ้ โอ้ อะไรเจีย
สิไปใส
จะไปพอ jasmio Channel
รอค่อยก่อนสิไปโต
เมมึงสิเรียกกูมาพอยังเลย รองเท้าหาย
รอก่อนรอก่อน มึงสิควายแท้เกิบมึงหายไปไหน
มึงเรียกกู
โอ้โห บ่พอเยี่ยงเลย
อย่าลืม
กดเลย
กด subscribe
ให้ช่อง
จัสมี
โอ
แชร์
แนวด้วยเด้อ
ช่วยกูหาเกิบก่อน ไอ้ควาย
คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายมากเกินไปเด็กๆอายุต่ำกว่าตัวเขามาถึงก่อนตัวเขามาถึงก่อนเขามาถึงก่อนเขาต้องพูดก่อนเขาพูดก่อนไม่เขาจะพูดก่อนเด็กๆอายุต่ำกว่าสิบแปดคนแนะนำคำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่แนะนำว่าโอ๊ะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับโอ้เหมย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง Jasmio Channel โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจจะมาขโมยทองไอ้มอสเอาไปขาย ค่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ที่เจขายนี่ไม่ใช่อะไรนะคะอย่าดราม่านะคะคนเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจบ้านเมืองของเราไม่ดีอะไรก็ตกต่ำไปหมดอะไรก็ย่ำแย่ไปหมด วันนี้เจจะเอาทองมอสไปขายเพราะว่าใส่ทองอ่ะมันแบบว่ามันเป็นจุดเด่นไงในสายตาฝูงมวลชนอะไรเงี้ยเวลาเราไปไหนตอนค่ำกลางคืนเงี้ยมันอันตรายมากเลยนะคะคุณอาจจะโดนปล้นได้นะคะถ้าไม่เก็บดีๆนะหรือว่าถ้าไปไหนคนเดียวนี่อันตรายสุดๆเลยค่ะเจ๊ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นขโมยทองมอสไปขายดีกว่าแล้วก็เก็บตังค์ไว้ที่เรานะคะ <laughs> เป็นอะไรที่ถูกต้องมากเลยค่ะตอนนี้พี่เอิร์ธพาเจียไปนะ
ได้ขายทองแล้วไปซื้อเพชร
ใช่พี่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเราจะไปขายทองแล้วซื้อเพชรกันนะคะทองของมอสนี่ก็ประมาณเท่าไหร่ว่าห้าบาทห้าบาทก็ประมาณแสนกว่าๆ
ใส่แล้วกล้ามคอขึ้น
ใช่ใส่แล้วกล้ามคอมันปูดขึ้นก็เลยว่าอยากจะไปขายนะคะขายแล้วก็มาซื้อเพชรสักสิบกะรัตก็สไตล์คนรวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนมอสมันจะเอาสร้อยคอของมันอะเอาทองของมันเนี่ยแขวนไว้บน เขาเรียกว่าบนอะไรอ๋อบนโคมไฟนะคะทุกคืนเลยอาจจะเห็นทุกคืนเลยจะเห็นพระเรียงกันนั่นเป็นเป็นแถบเลยค่ะตอนนี้นะคะมอสมันไม่อยู่นะคะเพราะแม่เมื่อกี้แม่เจโทรมาเรียกมันไปคุยธุระนะคะแล้วตอนนี้นะคะมอสอะชอบเอาสร้อยคอของมันเนี่ยห้อยไว้กับโคมไฟนะคะทุกคืนเลยเจเห็นพระเรียงกันนั่นเป็น สามสี่ องค์วุ่นเป็นสิบองค์วุ่นเราจะขโมยไปขายนะคะคำขายให้หมดเลยค่ะ
ขายให้หมดเลยค่ะ
แล้วใครชอบคลิปนี้ของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนไปค่ะพี่ไปส่งเจียมาค่ะตามมาค่ะ เข้ามาเข้ามา วิ โอ้ดูผ้ามอสสิพี่ว่าขายได้เท่าไหร่
บาปไหมเนี่ย
ไม่บาปเราไม่ได้ขายพระเราขายทองเจ๊ว่าน่าจะแสนอัพอ่ะพี่
ไม่เคยซื้อทองในชีวิตนี้น่าจะแสนอัพ
แต่ใส่แล้วมันเด่นไปเนาะ
ใช่วันนั้นมีคนมองคอมัน
แบบ เออกลัวมันโดนปล้นก็เลยไอ้วิธีวิธีนี้นะคะคือวิธีที่หวังดีที่สุดนะคะสำหรับแฟนให้แฟนนะคะ
โคตรหลอน ใช่
<laughs> โอเคพี่โอ๊ตปะเราจะเอาไปขายกันนะคะดูดูความหนาของเส้นแสนบวกได้อยู่อะ
ขายซื้อปลอกคอให้เขาปั่นดีกว่า
เออเนาะใช่ถ้าเขาใส่ปลอกคอทองก็ไม่มีใครรู้หรอกนะพี่เนาะ
อืม
ป่ะพี่ไปเถอะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้เอาทองขายไปแล้วนะคะได้ทั้งหมดมาแสนสองหมื่นห้าร้อยบาทนะคะนี่โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์มอสดีกว่าค่ะว่าเจียเอาทองมันไปขายนะคะว่ามันจะรู้สึกยังไงว่าเมื่อเห็นทองตัวเองโดนขายแล้วกลายเป็นเงิน แล้วก็ตกทอดมาถึงเจีย <laughs> โอเคค่ะไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ไม่ได้เพชรของมอสนะคะมาได้เพชรของเจียแทนค่ะเพราะว่าของมอสของผู้ชายไม่มีนะคะไม่มีสร้อยค่ะไม่มีเลยมีแต่แหวนนะคะก็มอสมีแหวนอยู่แล้วก็คงไม่อยากได้เพิ่มค่ะ เจียก็เลยจัดต่างหูอันเล็กๆมาแทนค่ะ <laughs> นี่ก็ต่างหูเก่านะคะนี่ก็ต่างหูใหม่
One hour later.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์มอสกันว่าเงินหายไปครึ่งนึงน่าจะตกใจมากน่าดูนะคะไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็กลับมาถึงสตูแล้วนะคะ จะซื้อเค้กมาไปค่ะ ตังค์เลยหายไปครึ่งหนึ่ง เราไปดูกันว่ามอสมันจะโมโหเจียไหมไปค่ะ จ๊ะเอ๋ วันนี้วันเกิดใคร
เกิดใคร
Happy birthday to you
เกิดใคร
Happy birthday to you
มันเกิดเติ้ลเหรอ
Happy birthday Happy birthday
ไม่ใช่ มันเกิดใคร
Happy birthday to you
อันนี้อะไร
อะไร ของเขาเกี่ยวของตัว
อะไร
และอะไร
ต้องไปซื้ออะไรมาอีก
โอ้โห
ไปซื้อมาทำไม
ทำไม
ไปไหนกันมาพี่
ไปเซ็นทรัลมากันสองคน
มันไม่ใช่วันเกิดเขา
ก็เขาซื้อมาให้กิน
อะไรอะไรคืออะไร
ก็เขาซื้อมาให้กิน
แล้วแอบไปซื้ออะไรกันมา
แอบซื้ออะไรซื้อจริงๆเลยไม่ได้แอบ
อ่ะเอากระเป๋าตังค์กูไปด้วย
อ่ะแถมให้
อะไร โอ้ เฮ้ยให้จริงเหรอเนี่ย
เอองั้นขโมยทองมอสไปขายดีกว่าแล้วก็เก็บตังค์ไว้ที่เรานะคะ
ให้จริงๆเลยเหรอ
เออ
ได้อะไรพี่
โหดเกินโหกินมาถึงนี่เลยแหละ
นอนแบ่งมั้งดิ
นับใหญ่นับใหญ่
กี่บาท
แสน แสนสาหัสนะแล้วอะไรเนี่ย นับอะไรนักหนาเนี่ยมอสฮะ เออถ้านับก็ไม่ต้องเอาเขาไม่ให้ละงั้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ถ้านับเขาไม่ให้แล้วนะ
อะไรมาให้เขาเนี่ย
ตังไงเขาให้
ของจริงบอกว่าเต้น
มาเดี๋ยวต้องเช็คให้มา
ของจริงไหมพี่ ของจริงไหม
เดี๋ยวไปเช็คให้ครับ
ของครับเฮ้ย
แบ่งกันคนละครึ่ง
อะไรให้เขาอะ
ดีกว่าคนละครึ่ง
ก็ให้ตัวไง
โอ้ ให้จริงๆเลยเหรอ
เออให้จริง
ไม่จักอะไรเลยมันอะไรดิ
วันเกิดไงเนี่ย
วันนี้ใช่วันเกิดพี่มอสเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
เอาแล้วพี่แล้วพี่เจียประจำวันเกิดใครมา
เธอวันเกิดกิ๊กมา
ไอสัตว์ น่ารักที่สุดเลย
ตัวตัวเข้าไปดูในห้องตัวดิ
เข้าไปดูเลย
เข้าไปดูทองตัวดิว่าอยู่ไหน เข้าไปดูดิ เร็ว
เจีย
อะไร เขาบอกให้เข้าไปดู
ไม่ตลกละ
เดี๋ยวทองอีกสองเส้นนะพี่
เข้าไปดู
จะบอกว่ามึงเอาทองกูไปขาย
ไม่ใช่เข้าไปดูมันอยู่ไหน
เจีย
อะไร
เขาถาม
ถามว่า
เอาตังค์มาจากไหน
ก็ไปดูก่อนดิเขาจะบอกได้
ตัวโอ้โห โอ้โห ยังไงพี่ยังไงพูดมายังไงคืออะไร
พี่เจียวทองไปขายครับ
ตัวไม่ทำอย่างเงี้ย
อะไรตัวเจ๊
เอาไปขายทำไม
เขาไม่อยากให้ตัวใส่อ่ะ
โอ้
ไม่เคยจะถามกันสักคำ
เอ้าก็ตัวใส่แล้วตัวเหมือนเอเย่นอ่ะ
โอ้
เฮ้ยของจะทุบทำไม
แล้วเอาไปขายทำไม
ตัวตัวใส่แล้วตัวก็เป็นแต่คนมองเป็นจุดเด่นนะเขาไม่ชอบอ่ะ
โอ้โห
ต้องเอาเลย
โอ้ของเขา
ไม่เอาให้เลย
เฮ้ย เฮ้ย ตัวจะไปขายทำไม
กล้าตบกูเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่พี่โอ้ยคุยคุยก่อนแล้วเขาใช้มือ ตัวไปขายทำไมที่รักแล้วตังค์มันไม่ใช่ครบเขานัดมันได้แค่เจ็ดสิบมันหายไปอีกเออคอของเขามันแสนหนึ่งแล้วทำไมมันหายไป
หายไปสามหมื่น
คือ
หายไปสองหมื่นเก้า
ตุ้มหูไงพี่
พี่เจียไปซื้อเพชรครับ
นี่ไงขายทองแล้วก็เอาเพชรมาถือมาเทิร์น ตัว ตัว จะไปไหน
ไปเลย
ไปไหน ตัวเปิดก่อน ตัว ทุกคนค่ะมอสมันงอนเจียค่ะทำเกินไปเหรอพี่
เกินดิ
เกินตรงไหนวะแค่เอาทองไปขาย
เหมือนพี่เจียอยากได้เพชรอะแต่ไม่มีตังค์ซื้อเอาทองไปขาย
เฮียพี่โอ๊ตต้องพูดมากเกินไปละ ก็เอาไปขายเพราะว่ามันเป็นจุดล่อแหลมไง
ใช่
เออเกินไปตรงไหน ว้ายจ้าตัวจ้า ไอ้ตัวเจ็บ พี่โอ๊ตเขาเจ็บมากหัวโนหมดแล้วเนี่ยตัว เขาไม่เอาไปขายเขาซ่อนตัวไว้ พี่โอเจ็บอ่ะ เหี้ยเจ็บไม่ไหว โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เจียด้วยนะคะถ้าอยากให้เจียทำคลิปอะไรเม้นต์มาใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะอย่าดราม่ากันนะคะทุกคนเพราะเจียเอาไปขายเพราะว่าไม่อยากให้มอสใส่ทองเพราะมันอันตรายค่ะแค่นั้นนะคะปิดคลิปได้แล้วค่ะ